วิธีพัฒนาการพูดภายใน สามสิบ นาที นาทีที่ หนึ่งถึงห้า วอร์มเสียงและสร้างพลัง ฝึกหายใจสามครั้ง สูดหายใจเข้า กั้นสองวิ แล้วเป่าลมออกช้าๆ ออกเสียงวอร์มเช่น R E U A O ช้าเร็วสลับกัน ประโยคสั้นๆ พูดสามรอบ เช่น วันนี้ฉันจะพูดด้วยความมั่นใจชัดเจนและน่าสนใจ นาทีที่หกถึงสิบ อ่านออกเสียง เลือกบทความสั้นๆ หรือหนังสือหนึ่งย่อหน้า อ่านออกเสียงช้าชัดและมีน้ำหนัก รอบแรกอ่านปกติ รอบสองอ่านแบบมีอารมณ์ ตื่นเต้นจริงจัง สนุก รอบสามเน้นคำสำคัญและเว้นวรรค นาทีที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ฝึกการเล่าเรื่อง เลือกเหตุการณ์จริงของตัวเอง อย่างเช่น เช้านี้ฉันตื่นมาเจออะไร พูดเล่าให้ยาวประมาณ สองถึงสาม นาที ใช้โครงสร้างสามขั้น หนึ่ง เริ่มต้น เกิดอะไรขึ้น สอง กลางเรื่อง ความรู้สึก และรายละเอียด สาม สรุป ข้อคิด และผลลัพธ์ หลังเล่า ลองสรุปใหม่อีกครั้งใน สามสิบ วินาที นาทีที่ สิบหกถึงยี่สิบ ฝึกอธิบายสิ่งง่ายๆ เลือกหัวข้อใกล้ตัวเช่น วิธีชงกาแฟ วิธีใช้มือถือ วิธีเดินทางไปที่ทำงาน พูดให้คนฟังเข้าใจง่ายที่สุด แม้พูดกับตัวเอง ฝึกใช้คำว่า ขั้นแรก ต่อมา ขั้นสุดท้าย และเพื่อจัดโครงสร้าง ให้ดีก็คือ ขั้นแรกต่อมาขั้นสุดท้าย นาทีที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ฝึกคำถามคำตอบ ลองถามตัวเองเช่น ทำไมการพัฒนาการพูดถึงสำคัญ ถ้าพูดไม่เก่งจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยากเก่งขึ้นต้องเริ่มยังไง ตอบออกมาเป็นประโยคเต็มๆ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีต่อคำถาม ฝึกคิดเร็ว ตอบเร็ว แต่ชัดเจน นาทีที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พูดสรุปใหญ่ เลือกหัวข้อหนึ่งเรื่อง เช่น วิธีทำให้พูดเก่งขึ้น พูดแบบสรุป สามถึงห้า นาที โดยใช้เทคนิค หนึ่ง เกริ่นนำ ดึงความสนใจ สอง เนื้อหาหลัก สาม ข้อ สาม สรุปปิดท้ายด้วยประโยคเด็ด เช่น การพูดเก่งไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ ทุกวันเราสามารถเริ่มจากการอ่านออกเสียง เล่าเรื่องสั้นๆ และอธิบายสิ่งรอบตัว และยิ่งฝึกต่อเนื่องความมั่นใจจะตามมา สุดท้าย คุณจะพูดได้อย่างที่ใจคิดและทำให้คนฟังฟังคุณมากขึ้น เมื่อครบ สามสิบ นาทีให้คุณอัดเสียงหรือวิดีโอแล้วลองย้อนฟังดู จะเห็นชัดว่าอะไรดีแล้วและอะไรควรปรับปรุง ถ้าอยากให้ทำหัวข้ออะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลย คอมเมนต์ แต่ถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ คอมเมนต์ว่า วิธีการพัฒนาการพูดใน สามสิบ นาที หรือทำได้แล้ว กดติดตามให้กำลังใจโดยการแชร์ด้วยนะคะ หรือไม่ถ้า นั่นแหละถ้ามีอะไรที่ควรปรับปรุงพัฒนา ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ